19 กรกฎาคม 2518
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายบทธรรมะ แต่ละบทละบท ในลักษณะของปทานุกรมสำหรับชาวบ้าน ตามลำดับตัวอักษร ในวันนี้ ได้มาถึงคำว่า กิเลสวัตถุ ตามตัวหนังสือก็คือวัตถุ เป็นที่ตั้ง แห่งกิเลส แต่ก็น่าประหลาดที่ ในที่มา ในอภิธรรม คือธรรมสังคณี ใช้คำว่ากิเลส เฉยๆคือตั้งคำถามขึ้นมาว่ากัตเมธัมมากิเลสา ธรรมที่เป็นกิเลสคืออะไร ทัสสะกิเลสวัตถุนี้ ได้แก่วัตถุแห่งกิเลส10ประการ โลโภ1โทโส1โมโห1มาโน1ทิฏฐิ1วิจิกิจฉา1ถีนะ1อุทธัจจะ1อหิริกะ1อโนตตปะ1รวมเป็น10ดังนี้ นี่ มี สิ่งที่ น่าสงสัย หรือน่า สังเกตหรือน่าสนใจ ว่าทำไมท่านจึงเรียก สิ่งที่เรียกว่ากิเลส กับสิ่งที่เรียกว่าวัตถุแห่งกิเลส เป็นสิ่งเดียวกัน แล้วก็ระบุไว้ในคัมภีร์นี้เพียง10อย่าง ในที่อื่นเช่นวิภังค์เป็นต้นระบุไว้เป็น8อย่าง โดยยกเอาคำว่าอหิริกะกับอโนตตัปปะสองคำตอนท้ายออกเสีย ที่เอามากล่าวนี้ก็เพื่อจะแสดงให้ท่านทั้งหลายทราบว่าในพระคัมภีร์นั้นมีอะไรแปลกๆอย่างนี้ แปลกที่กล่าวโดยลักษณะ กิเลสกิเลสวัตถุนั่นก็แทนกันได้ ในบางแห่งก็ว่ามี10อย่างบางแห่งก็ว่ามี8อย่าง ควรจะ ให้อภัยกันบ้าง ในเมื่อได้กล่าวอะไร ไม่ตรงกัน ทุกทีเสมอไป สำหรับใน กรณีแห่ง กิเลสวัตถุ10นี่ ทำไมจึงเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งที่เรียกว่ากิเลสนั่น อยากจะแนะว่าแม้ท่านจะเรียกว่ากิเลส แต่ก็หมายถึงไอ้ความรู้สึก ซึ่งเป็นที่ตั้ง แห่งกิเลสมากกว่า เราเคยได้ยินกันแต่ว่ากิเลส ไม่เคยได้ยินว่ากิเลสวัตถุ และชื่อมันเหมือนกัน ก็เลยลำบากเพราะนั้นจะทำความเข้าใจในข้อนี้ ว่าความรู้สึกซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งกิเลส มีอยู่10ประเภท ได้แก่ความรู้สึก ประเภท โลภะ นี่ความรู้สึกที่จะได้หรือจะเอาหรือจะดึงเข้ามา ก็มีชื่อเรียกต่างๆ เป็นคำแทนกันได้ ตั้ง 20-30 คำ แต่ทุกอย่างมันมีลักษณะเป็นการดึงเข้ามาเพื่อจะได้ นั้นความรู้สึกใดๆที่เป็นการดึงเข้ามาเพื่อจะได้ ก็ขอให้รู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องของกิเลส ประเภทนี้หรือหมวดนี้คือหมวดโลภะนั่นเอง นี่ความรู้สึก ที่สองต่อไปก็คือ โทโส นี่คือความรู้สึกประเภท ไม่ชอบเกลียดหรือยินร้ายหรือคิดประทุษร้าย มันก็ไม่ดึงเข้ามาหาตัวมันมีแต่จะผลักออกไปหรือจะทำลายเสียให้สูญหายไป นี่ก็มีชื่อเรียกแทนกัน เท่าที่เห็นอยู่ใน ที่มาแห่งนั้นตั้ง25คำนี่เป็นต้น ซึ่งจะได้อธิบายกัน โดยละเอียดเมื่อถึงคำคำนั้น นี่ความรู้สึกประเภทที่สามโมหะ นี่ก็แปลว่า หลง มีลักษณะไปในทางไม่รู้ โง่เง่ามืดมัว มันก็ไม่ตรง กับความหมายของโลภะหรือโทสะ นั้นก็ต้องแยกออกไปอีกพวกหนึ่ง คือความรู้สึกที่มันมืดไปเพราะอะไรก็ตาม ตามปกติมันก็มืดไปเพราะอำนาจของความไม่รู้ที่เรา ไม่เคยรู้ นี่ก็มีชื่อเรียก แทนกันได้ ตั้ง24ชื่อ24คำ โมโหอัญญาณังอทัสสนังอนัพิสมโยอนุโพโท มีตั้ง24คำ แต่ความรู้สึกนั่นก็คือว่ามันมืด ทีนี้ความรู้สึกประเภทที่สี่เรียกว่ามาโน เอาความหมายได้ตามภาษาไทย เราก็คือว่ามันโง่หัวขึ้นมา มันไม่ยอม มันมีความรู้สึกเปรียบเทียบ ว่า ดีกว่าเสมอกันหรือเลวกว่า ถ้าความรู้สึก ประเภทใดที่มัน ทำให้ ถือตัวขึ้นมา ก็เรียกว่า มาโนนี่ทั้งนั้น มีชื่อเรียกแทนกันได้ทั้ง8คำ มาโนมัญญนามัญญิตตังอุณติอุณนามโนทาโช และธงหรือการยกธงเป็นต้น สัมปัคคาโหเกตุมมยตาจิตตัสสะ รู้แต่ใจความ ของมันแล้วก็จะ รู้จักกิเลสประเภทนี้ได้ที่ความรู้สึก ประเภทที่ห้าที่เรียกว่าทิฏฐิ นี่หมายถึง ความ ยึดมั่น ด้วยจิตใจหรือความรู้สึกคิดนึก ซึ่งตามธรรมดาก็เรียกว่ามันผิด เพราะมันไม่ได้ รู้ด้วยปัญญา มันรู้ตามที่มันรู้สึกของมันเอง เป็นความรู้สึกที่ หมายมั่นลงไปในความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง มีชื่อเรียกแทนกันได้ตั้ง17คำทิฏฐิคตังทิฏฐิคหนังทิฏฐิกันตาโร คาโหปฏิคาโหอภิ นิเวโสปรามาโสเป็นต้น รู้แต่ว่าเรารู้แต่ความหมายว่าถ้ามันเป็นเหตุให้ยึดมั่นความคิดของตัวไปตามแบบของตัว ก็เรียกว่าทิฏฐิ ทีนี้ความรู้สึกประเภทที่หก เรียกว่าวิจิกิจฉา นี่คือความรู้สึกที่ไม่แน่นอนอะไรลงไปได้ มันคล้ายๆกับว่าจะเป็นโมหะแต่ก็ไม่ใช่โมหะโดยตรงมันต้องแยกออกมาเป็นอีกพวกหนึ่งเรียกว่าวิจิกิจฉา เป็นสิ่งที่ไม่แน่ใจ ในสิ่งที่ควรจะแน่ใจ มันมีสงสัยเรื่อยๆมันมีลังเลเรื่อย น่าที่สุดแต่ว่าจะกินดีหรือไม่กินดีจะลุกขึ้นทำงานดีหรือว่าจะนอนต่อไปดี นี่เป็นอย่างเลวที่สุด กระทั่งลังเลในพระรัตนตรัยลังเลในกฎของกรรมลังเลในกฎของปฏิจจสมุปบาท นี่เรียกว่าวิจิกิจฉา นี่กิเลส ประเภทที่เจ็ด เรียกว่าถีนะ ซึ่งเรา มักจะแปลกันว่า ละเหี่ยละห้อย ไม่มีกำลังใจ ก็มีความหมาย ที่กว้างที่ทำให้เกิดคำเรียกชื่อแทนกันได้ ตามที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์นั้นอีกตั้ง10 คำ เช่นจิตตัสสะอกัลยตา ความไม่งดงามแห่งจิตอกัมมัญญตา ไม่คล่องแคล่ว ต่อการงานไม่ควรแก่การงานโอลียนาสันลียนาลีนังลียนานี่ แสดงความท้อแท้ เหล่านี้เป็นต้น เราสังเกตดู ตามปกติก็มีความรู้สึก ในบางเวลามันอ่อนเพลียมันท้อแท้ ทั้งทางกายทั้งทางจิต ทีนี้ความรู้สึกประเภทที่8เรียกว่าอุทธัจจะ เราฟุ้งขึ้นนี่มันก็ตรงกันข้ามจากถีนะ ถีนะมันแฟบมันเหี่ยวมันเศร้าอุทธัจจะมันฟุ้งมัน เฟ้อขึ้นมา มีคำแทนชื่ออีก4คำที่แสดงความหมายของมัน จิตตัสสะอุทธัจจังความฟุ้งขึ้นแห่งจิต วูปสโมเจตโสความไม่สงบแห่งใจ วิเขโปฟุ้งซ่านพันตัตตังจิตตัสสะความที่จิตมันหมุน เราสังเกตดูเอาเองกันแล้วกันว่าเมื่อใดจิตมัน ไปในทางฟุ้ง ก็เรียกว่า อุทธัจจะ ไม่ต้องเป็นคนบ้าหรือเมา ตามธรรมดานี่มันก็ฟุ้งได้ มันมีเหตุปัจจัยมากมาย หมวดที่9เรียกว่าอหิริกะ ทำตัวก็แปลว่า ความรู้สึก ที่ทำให้ ไม่ละอาย ให้ด้านให้ดื้อให้อะไรต่างๆมีคำแทนชื่อ ตามปกติก็ ไม่ละอายในสิ่งที่ควรละอาย ก็ไม่ละอายในอกุศลธรรม คือไม่ละอายในการที่จะเข้าไปเสพคบกับอกุศลธรรม แยกว่าเป็นสองประเภท หมวดสุดท้ายเรียกว่าอโนตปะไม่กลัว มันไม่กลัวที่ควรจะกลัวมันไม่กลัวที่จะไป เสพคบกันกับบาปกับอกุศล คำเดียวนี้ถ้าพิจารณาด้วยดีแล้วมันมีรายละเอียดมาก เราไม่กลัว เพราะอำนาจของ กิเลสชื่อนี้ รวมกันก็เป็น10อย่างพอดีเรียกว่า กิเลสวัตถุหรือวัตถุแห่งกิเลส ที่มันจะสับสนปนกันก็คือว่าใช้คำชื่อ เรียกเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นโลโภเมื่อเป็นกิเลส โลโภเมื่อเป็นวัตถุแห่งกิเลส แต่มันจะเป็นกิเลสหรือเป็นวัตถุแห่งกิเลสก็มีความหมายคือกิเลส เป็นเครื่องเศร้าหมอง เที่ยวข้อนี้มากล่าวก็เพื่อจะแสดงให้ เห็นชัดว่ามันมีอยู่เป็นสองชั้น มันมีความรู้สึกแห่งจิตชื่อนั้นๆเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานอยู่สำหรับจะเกิดกิเลสชื่อนั้นๆปรากฏออกมา ในความ รู้สึก